คุณชาอยู่คอยก่อนนะคุณชา คุณชาน้อยคุณชาน้อยเดี๋ยววังยุงนะคุณชาน้อยแก้วไม่ใช่ครับพี่วะ
โอเค ก็ ค่ะสวัสดี ท่านนะครับตอนนี้อยู่กับผมยูกินะครับผมเข้ามา ชั่วโมงแล้วนะคะ อะไร แป๊บนะแป๊บอะไร ฮะ secret เก่าเหรอ อันนี้ไม่เนียนแป๊บ secret เก่าเหรออันนี้พอจะหยิบได้นะ secret เก่ามากอันนี้จำได้อยู่จำได้ ฮะทำอะไรได้ปะ เอ้า ก็ทำได้ดิ เอ้าแล้วมันคืออะไรเนี่ย เอ้าแล้วมันมีประโยชน์อะไรไหมเนี่ย ทำไมมันคือ โอเคเวอร์ชันใหม่เคลียร์ everything แล้วหายไปเลยนะคะ คุณผู้ชมอันนี้เป็นอัปเดตที่โคตรดีอ่ะ โอเคนะคะเมื่อกี้นี้ผมทำเองนะไม่ใช่ secret จริงๆทุกคนอย่าไป หากันใน เกมนะครับผมทำขึ้นมาเองซึ่งไอ้นั่นเป็น mod นะครับ รู้แต่ นี่ ถ้ามัน โดนไอ้นี่ตัดมันจะเป็นอะไรวะ ฮะ คือมันเป็นผ้านะมันไม่ใช่เหล็ก เข้าใจไหม ตรงเนี้ยพอจะเข้าใจหน่อยว่ามัน เป็นเหล็ก แต่ทำไมเนี้ยมันไม่ทำไมมันเป็นเหล็กฮะ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้มาด้วยนะครับ ติดไหม ก็ไม่ ผมเอา present มาก่อน ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลงมาตัดตรงนี้กันนะครับ โอ้โหเข้าไปที เดี๋ยวนี่คือแบบ เดี๋ยวผมขอ ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคก็เหมือนกันเหมือนเดิมเลย เขาคงไม่ได้แก้มัน ทำก่อนเลย อะไรอะ เป็นไรใช่ไหม โอเคนะครับก็ โอเคผมก็กลับมาแล้วนะครับ ผมก็ จะมารีวิวอันนี้นะครับ
คิวไหมล่ะครับโห
มันก็คือเป็นที่ใส่
อะไรนี่นะ
ของนะครับซึ่งจะใช้ได้จริง
มาครับพี่
ก็ผมจะเอา โคนออกมา
โอโลโอโอยัวมาโอยัวมา นี่จะนอนนี่ยังไง โอ้อาหารให้ทานแล้วนะเธอ เดี๋ยวก็ลืมไปซื้อมาจูหน่อย ก็เธอก็นอนเถอะอยู่บ้านเลยเฉยๆวันนี้นะ คือตลอดสว่างแล้ว ไอ้แก้ว
เดี๋ยวผมจะใส่ของเข้าไปนะครับ
แก้วมีสองอ่ะแก้วมีเลยไม่กินจะเน่าแล้ว
โอเคนะครับเดี๋ยวผม ที่จะใช้งานนะครับ ปุ่มตรงนี้จะเอาไว้เลื่อนอย่างนี้
มันไม่กินเหลือไป
นะ
เห็นไหมมันไม่ทาน
นี่ไปอีกมา นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ วันคอน Grab it. Grab it. เฮ้ยทำไมมันไม่โดนวะ โอเค ปล่อยนี่ครับผมจะได้คอนมา ซึ่งใช้ได้จริงนะครับ เครื่องผมแหลกแล้วนะครับก็ วิธีการใช้ก็จะเป็นแบบนี้แหละแต่ผมจะทำ เครื่องใหม่นะครับ
เอาไปกินอะไรครับสวยมากเลย
มาขึ้นบ้านแล้วใช่ไหม
ยังเขาอยากมาเลยเขาออก
โอเค แล้วอย่างต่อไปก็คือ ของใหม่ที่อัปเดตก็คือที่ผม มาเมื่อวานไม่ใช่ตะกี้นี้นี่แหละ วันนี้ดีจังครับ เห็นนายด้วยมาทำงานที่เดียวกันแต่ฉัน ก็ได้เจอนายด้วยเพื่อนในเรียนโอ้หวัดดีไอ้นี่ ที่ฉันใช้มาเพราะ ปู่ฉันจะขอกินอ่ะไม่ใช่ยายฉันจะขอ โอเค แบบ อุ้ยทำตกเลย แป๊บนะ ขวดนายเป็นอะไรฉันก็ไม่รู้เหมือน นะ โอเค จะมันแล้วกันจะ คนใหม่เองแล้วกัน โอเค ฉันทำอะไรดี แบบ ขอนี้นะ เงินล่ะ เอาไป โชกุนต้องเอาเงินก่อน ไปเลย1 ล้านบาทเทียบล็อก เทียบล็อกโอ้เทราบล็อกนั่นแหละ โอ้ใส่สมองฉันเลยหรือเนี่ย ไม่เป็นไรฉันยังไม่ตาย แค่รู้สึกเจ็บนิดหน่อยเพราะโดน โคตรแรง
แม่มาพี่
โอเคไปแล้ว
โอ้ยยังไม่เข้าเอาเข้าออกไป
เฮ้ยแกไม่ควรชีวิตนะแกไม่ควรมีชีวิตต่างหาก
เอาแล้วแกเป็นไงอะแกกัดในแก้วมาสิเว้ย
มันทำอะไรอยู่วะ บูม
แกให้อีนันชาไปไหนแล้วคุณแกโอ้โหนอนเฝ้าหลงซะแล้ว
ใคร มึงจะตายเรื่องไง อยากโดนอัดตูดหรือไงย่าโอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย จะดูตุ๊ดมันหน่อยสิแก้ว
เอ้ย โอเคฉันขอคืนนะ เป่งกระเรงกระเรงตึ๊ด ใครเป็นตีกันวะ เฮ้ย ใครมันทำให้เพื่อนกูเป็นแผล กู เพื่อนกู ตาย แกก็ด้วยใช่ไหม จะฆ่าเพื่อน
การลงมานี้
มันไปไกล จากเพื่อนฉัน
การลงมานี้ เมียว
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงก็โดนหรอก
โพ มโพมโพม เอาฉันจะถืออีกอันแล้วเอาไปแก้นยา จีแน่ โอ้ว้าวนายโคตรเก่งเลยอ่ะ
ลงมานี่มา
ไม่เป็นไรเพราะฉัน โป๊ะ ปูม
ไปขึ้นบ้านก็
ไม่แรงกินเข้าไป
ไม่แรงเดี๋ยวเอาให้ละ มองแล้ว
ไม่แรงไม่แรง
ไม่อิ่มไม่กินแล้วนะข้าวเร็ว
นะฮะ
เยอะนะลูก
ย่
เอ้ย
าจะนั่งก่อนใช่ไหม
ฮะหมอไม่นั่งเราย่าไปแล้วย่าจะเข้าที่แล้วแหมไม่ย่าไม่ได้นั่ง
ยังลองกินหน่อยดิแต่มันอาจจะไม่ชอบมันอาจจะมันกันของมันก็ได้
อ้าวไม่เอาหนังออกอ่ะเอาแต่เนื้อมันข้างใน
มีด้วยเหรอเนื้อนี่ไม่เห็นเนื้อเลย
จริงเหรอ
เออ
ไก่ย่างไม่มีเนื้อได้ไง ที่สะโพกเลยนะ
ที่กระดูก
เอาโบราณนะป่ะเห็นมันมีทั้งกระดูก
เออ เออว่ะอันผิดอันป่ะวะ
แก้ว
มันมีทั้งกระดูก
มันมี
แม่
มีทั้ง
ทั้งกระดูกอันนึงแล้วก็มีสะโพกอันนึง เอาแต่เนี่ยเก่าอ่ะมันเป็นสะโพกอันนี้เป็นกระดูกใช่ไหม
แม่
อันนี้เป็นกระดูกใช่ไหม
มันก็มีเนื้อด้วยแหละ
ไม่หมายความว่ามันเป็นตัวซี่โครงย่างใช่ไหม
โว้
อืม
แสดงว่าหยิบผิด
ปิง
ที่จริงมันมีสะโพกอันนึง
ไอ้ดีริเวอร์ขึ้นไอ้ดีลูก
สะโพกน่อง อย่าเพิ่งดูเลยอย่าเพิ่งเล่น สะโพกน่องอ่ะมันมีอันนึง
ไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยว
แม่
งั้นเดี๋ยวเวฟให้ใหม่ก็ได้
ก็เวฟสองอันแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอเมื่อกี้สองอันเหรอ
เมื่อกี้มีสองไม้นี่
สองไม้นั่นคือซี่โครงทั้งคู่ ถ้าเป็นสะโพกคือสะโพกเลยทั้งอันเลยสะโพก
ที่ไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรอยู่ในนั้นแหละ ถ้าเรายังไม่กินก็อยู่ในนั้นแหละ
เฮ้ยแก้วมึงไวไปเปล่าให้แมวไว้ไม่ได้มึง
แม่
แก้วมาที่เออทานมาเยอะเลยคุณดอกแก้ว จะเยอะเกินไป
แม่
พอมั้งเนี่ยคืน
พี่ริวขึ้นดีๆ
ไป
มึงขึ้นไปเลยเร็วเข้าไปเปิดไฟข้างบนบ้านเลยป่ะ
ได้
เพื่อน
แม่